เผยผลทดสอบ Samsung Galaxy A หนึ่งห้า ห้า จี บน Geekbench ยืนยันใช้ชิป Dimensity หกพันหนึ่งร้อย Plus รันบนระบบปฏิบัติการ Android สิบสี่ ได้มีการคาดการณ์กันว่า Samsung เตรียมที่จะเปิดตัว Galaxy เอ สิบห้า Series สอง รุ่นใหม่ ช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เราได้เห็น render และสเปคของ Galaxy เอ สิบห้า สี่ จี กันไปแล้วนะครับ ล่าสุด Galaxy เอ สิบห้า ห้า จี ก็ได้ทำการทดสอบบน Geekbench แล้วครับ โดย Galaxy เอ สิบห้า ห้า จี ที่มีรหัสโมเดลว่า เอส เอ็ม เอ หนึ่งห้าหก บี ได้ทดสอบบน Geekbench ทำคะแนนแบบ Single Core ได้ที่ หกร้อยหกสิบสี่ คะแนน และแบบ Multi Core ทำได้ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด คะแนน ขณะที่แรมให้มาที่ สี่ กิก รันบนระบบการ Android สิบสี่ ครอบทับด้วย One ยู ไอ หก ส่วนชิปประมวลผลจะใช้เป็น MediaTek Dimensity หกพันหนึ่งร้อย Plus นอกจากนี้คาดว่า Galaxy เอ หนึ่งห้า ห้า จี จะมีหน้าจอ โอ แอล อี ดี ขนาด หกจุดห้า นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus รองรับค่า Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ ให้กล้องหลังคมชัดสูงสุด ห้าสิบ ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้า สิบสาม ล้านพิกเซล มีแบตเตอรี่ขนาด ห้าพัน มิลลิแอมป์